สวัสดีตอนเช้าวันหยุดนะครับ เช้าวันนี้ก็เป็นเช้าวันเสาร์ที่ 26 พฤศจิกายน 2565 ก็อยู่กับผมเช่นเคยครับ เกษตรวันหยุดภานุ วันนี้ก็จะพามาเก็บมะกอกป่านะครับ ก็ถือว่าเป็น ผลไม้ตามฤดูกาลนะครับ เป็นช่วงฤดูกาลมะกอกแล้วครับ
วันหยุด จากการทำงานที่โคจัดราชการหันหน้า
ช่วงนี้มะกอกก็เริ่มสุกแล้วนะครับ มะกอกก็ถือว่าเป็นพืชที่สรรพคุณเยอะนะครับ
ลงทงไอ้ผมบ่รอดอกเด้อแม่นวลอนงสิพาน้องลงท
สามารถหาคำตอบด้วยตัวคุณเองได้นะครับเป็น พืชมหัศจรรย์อีก
ง
ตัวหนึ่งนะครับ
ลุยงานเกษตรน้ำกัน
เป็นผลไม้ป่าที่ มีสรรพคุณเยอะนะครับ ประโยชน์ต่อร่างกายมากมายนะครับ มะกอกก็มีรสชาติ ฝาดนะครับ ลูกสุกก็ หวานอมเปรี้ยวนะครับ อร่อยมากนะครับ สุดยอดนะครับ กินแล้ว ชุ่มคอนะครับ ลักษณะต้นมะกอกก็เป็นไม้ยืนต้นขนาดใหญ่นะครับ แต่ว่าไม้เป็นไม่ใช่ไม้เนื้อแข็งนะครับ กิ่งก็หักง่ายนะครับ สามารถเอาไปชำเกิดง่ายนะครับ เป็นมะกอก ป่าต้นนี้อยู่ที่สวนนะครับ อายุเกือบ100 ปีนะครับ ก็เป็นช่วงฤดูกาลของมะกอกนะครับ ช่วงนี้มะกอกก็เริ่มสุกแล้วนะครับ ไปหาเก็บมาไว้นะครับ ฟิตไว้ปีละครั้งนะครับ นี่ลักษณะลูกมะกอก ผลนี้ก็สุกแล้วนะครับ สุก เราก็จะเก็บไปฟิตไว้นะครับ ก็ถือว่า เป็นการ เก็บมะกอกปีละครั้ง อันนี้เป็นมะกอกสุกนะครับ เนื้อเขาก็จะ ประมาณนี้นะครับ หอมนะครับ หอมหวานชื่นใจนะครับ ใส่ส้มตำก็ถือว่ารสชาติเด็ดมากนะครับ ก็ มันจะมีรสชาติเฉพาะตัวของเขานะครับ แล้วสีสันก็จะประมาณนี้นะครับ อร่อยมากนะครับ มะกอก มันจะอร่อยกว่ามะนาวนะครับ ความเปรี้ยวความ หวานอยู่ในตัว เป็นรสชาติเฉพาะตัวของมะกอกนะครับ นี่ก็ถือว่า สามารถ กินได้นะครับ มะกอกก็สามารถใช้ประกอบเมนูอาหารอีสานได้หลากหลายเมนูนะครับ หรือว่าจะกินเป็นอาหารว่างก็ได้นะครับ เป็นผลไม้ กินจิ้มเกลือกินก็อร่อยนะครับ รสชาติฝาดๆเปรี้ยวๆนะครับ ชุ่มคอนะครับ กินน้ำแล้วก็จะหวานนะครับ เวลาเราไป ทำนาหรือว่าเกี่ยวข้าวนะครับ ก็จะไปเก็บมะกอกมา กินนะครับ เป็นการเพิ่มพลังเพิ่มเกลือแร่แร่ธาตุให้ร่างกายนะครับ มีความ กระปี้กระเป๋านะครับ อร่อยมากนะครับ หอมหวานชื่นใจนะครับ กินแล้วก็ทำงานไปด้วยไม่เหนื่อยนะครับ อมมะกอกแล้วก็ทำงานไปด้วยนะครับ สรรพคุณเยอะนะครับ มะกอกหาคำตอบด้วยตัวคุณเองนะครับ มะกอกก็ถือว่าเป็นผลไม้ป่าอีกชนิดหนึ่งนะครับ ที่อุดมไปด้วยวิตามินเกลือแร่ และแร่ธาตุต่างๆนะครับ สารอาหารที่เป็นประโยชน์ต่อร่างกายอีกมากมายนะครับ ต้นนี้ก็อยู่ที่ไร่นำโชคอุดรธานีนะครับ มะกอกเวลา สุกเขาก็จะผลิใบนะครับ ออกผลเขาก็จะผลิใบเสร็จแล้วก็จะร่วงลงมานะครับ ดังนั้นเราก็ต้องไปเก็บมาไว้นะครับ ปีละครั้งนะครับ อย่ามองข้ามนะครับ มะกอกหากินยากแล้วนะครับ วันนี้เกษตรวันหยุดภานุก็มาแนะนำนะครับ ไปหาเก็บมะกอกมาไว้นะครับ เป็นฤดูกาลนะครับ ปีละครั้งนะครับ ช่วงนี้มะกอกก็เริ่มสุกแล้วนะครับ เก็บมาฟิตใส่ตู้เย็นไว้นะครับ ล้างทำความสะอาดแล้วก็ ฟิตใส่ตู้เย็นหรือว่าจะล้างแล้วก็ ดอง น้ำเกลือไว้ก็ได้นะครับ หรือบางคนก็ไปดองกับ น้ำปลานะครับ วันนี้เกษตรวันหยุดภานุก็ต้องเก็บมะกอกก่อนนะครับ แล้วก็ลาไปก่อน เจอกันใหม่ในคลิปหน้านะครับ ขอบคุณที่กดติดตาม กดไลค์ กดแชร์ เป็นกำลังใจกันเช่นเคยนะครับ ขอบคุณครับ สวัสดีครับ